มันจะไม่เกิดสาระประโยชน์ให้ ถ้าเชื่อถ้าเลื่อมใส จิตใจมี ปัญญา มันก็ไม่ได้มาเกิด เวียนว่ายอยู่ใน วัฏสงสารอย่างนี้ ฉะนั้น เมื่อเรา ตื่นตัวรู้สึกตัว ว่าการ มาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นของดีมีคุณค่าสูง สามารถที่จะปฏิบัติ ดี ทวีคูณขึ้นได้ดีกว่าสัตว์ทั่วไป เพราะพระพุทธเจ้า หรือสาวก ของพระพุทธเจ้า ที่ท่าน กำจัดกิเลสตัณหา ทำลาย อวิชชาอุปาทาน จนจิตใจของท่านบริสุทธิ์เป็นพระอรหันต์อรหันต์ ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรานอกจากนั้น ผู้ที่ยัง ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารจะเป็น เทพพระบุตรเทพพระธิดาอินทร์พรหมต่างๆ ก็ไปจากชาติมนุษย์ที่ได้ทำคุณงามความดีเอาไว้ พวกที่เต็ดไปหมกไหมตกนรกอเวจีเป็นผีเป็นเปรต ก็ไปจากมนุษย์ที่ทำชั่วทำเสีย เมื่อเราทราบอย่างนั้นตัวของเราปัจจุบัน เราได้ทำคุณงามความดี ไว้แค่ไหน จิตใจในปัจจุบันเมื่อจากอัตภาพไป เราจะไปสู่ภพใดชาติใดทราบหรือยัง เมื่อยังไม่ทราบ จะไปนอนใจตายใจอย่างไร จะต้องเร่งเร่งรีบทำคุณความดีเอาไว้ เพื่อให้แน่ใจ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางคือพระนิพพานเมื่อใด ภพชาติข้างหน้า เราจะไม่ให้ผิดหวัง คือทำความดีเอาไว้ ความดีที่เราทำเอาไว้ จะนำเราไป ถึงไม่เคยเห็นว่าสวรรค์อยู่ที่ไหน เทวดา เทพบุตรเป็นอย่างไร เราจะมีสิทธิ์ ที่จะเห็นจะเป็นอย่างนั้นได้ เหมือนกันกับความชั่ว ที่คนไม่เชื่อ ว่าทำความชั่วนรก เปรตอสุรกายเป็นอย่างไร เมื่อเขาทำไว้ ถึงไม่อยากไป ไม่อยากเห็น แต่กรรมชั่วที่ตัวทำไว้ ก็สามารถผลักดันไป ให้เห็น ให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเปรียบกับเรื่องปัจจุบันคนทำชั่ว ที่ไม่เคย เข้าห้องขังติดตาราง ไม่ได้รับความทุกข์ ทรมานอย่างไรนั้นแต่เขาทำชั่วเพราะความไม่เชื่อของเขา ไม่นานคนคนนั้นจะถูก เขาจับกุมคุมตัวได้ จะพาไป ห้องขังเป็นอย่างไรเขาไม่เคยเห็นเขาก็จะเห็น คุกเป็นอย่างไร เขาไม่เคยเห็นเขาก็จะเห็น คนอยู่ในห้องขังก็ดี ในตารางก็ดี มีสิทธิ์แค่ไหนเขาก็จะทราบ ความทุกข์ กายทุกข์ใจในนั้นเป็นอย่างไรเขาก็จะทราบ เพราะคนอยู่ในนั้นไม่มีสิทธิ์ มีอำนาจ อยากจะ ไปที่ไหนตามอำเภอใจไม่ได้ เขาจะต้องมีกฎ บังคับเอาไว้ ถ้าไป ไม่ได้บอกลาเขาหรือเขาไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้ ถ้าฝืนไปเขาก็ปรับโทษหนักเข้าไปอีก นี่คนที่อยู่ใน คุก ในตารางเป็นอย่างนั้น การอยู่กินก็เหมือนกันเขาจะต้องแจกให้ แบ่งให้ ไม่ใช่ว่าเราจะ ทำกิน หุงหากินตาม ความต้องการของเราได้ มันไม่มีความสุขความสบายอะไร คนที่เข้าตาราง เขาเล่านี่ก็ไม่เคยเข้า ไม่เคยเข้าไปเหยียบสักทีแหละ ในชีวิตที่เกิดมาชาตินี้ ไม่ว่าจะไปอบรมเขาหรือจะเข้าไปดู คน ที่เป็นเพื่อนฝูงติดตารางยังไม่เคยย่างเข้าประตูตาราง จึงไม่มีความรู้ส่วนนี้ แต่คนที่เขาเข้าไปเขาว่าทุกข์มากลำบากมาก เมื่อเขาบอก ให้นอน ถ้าฝ่าฝืน ก็ถูกเฆี่ยนถูกตี เขาบอกให้ลุก ถ้าไม่เป็นไข้ ก็ต้องได้ลุก การนอนก็มีการ ผูกการมัดกันไว้ ลำบากทุกข์ยาก นี่สถานที่ปัจจุบัน คนทำชั่วเราก็เห็นกัน ว่ามัน ได้ไปสู่ที่ชั่วที่ทุกข์ คนทำดีเล่า ปัจจุบันทันตาก็พอ เห็นกันได้ ว่ามันสุขสบายแค่ไหน คนทำดี ยอมเสียสละมานะทิฏฐิ ยอมเสีย สละทางกิเลสตัณหาทางโลก มาประพฤติปฏิบัติ ตามศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จนปฏิบัติตัวดี จิตใจไม่ ใคร่คิดใฝ่ฝันในเรื่องของโลก มีแต่เต็มใจเพลิดเพลิน ในอรรถในธรรมพิจารณา ขับไล่กิเลสตัณหาที่ยังมีอยู่ ให้ตกออกไปหลุดออกไป ใจสงบ ใจสว่างไสวใจใสใจสะอาด สุข ทั้งๆที่ไม่ได้ทำมาค้าขาย ทำราชกิจการอะไร จะอยู่ในสถาน ที่ลึก จากการคมนาคม แต่ก็มีคนสนใจ ไปสักการะบูชา นำวัตถุเข้าของต่างๆไปให้ ไม่ได้ทุกข์ยากลำบากอะไร ครูอาจารย์ที่ท่าน มี คุณงามความดี สมัยพุทธกาลก็เหมือนกันสมัยปัจจุบันก็อย่างนั้น ถ้าหากทำความดี อย่าไปคิดว่าความดีจะไม่ให้ผล ปัจจุบันก็เห็นผลไปจากชัดเจน มี พอเป็นพอไปทำคุ้มครองรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติ ทำเอาไว้ มันเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นพวกเราท่าน ที่เกิดมาเป็นมนุษย์จึงมีสิทธิพิเศษ ที่จะทำเอาได้ จะทำเอา สวรรค์ก็ทำเอาได้จะทำเอามนุษย์ก็ทำเอาได้ จะทำเอาพรหมโลกหรือนิพพานก็ทำเอาได้ แต่ต้องตั้งหน้าตั้งตาทำกันจริงๆเรื่องนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราไม่ปรารถนา ที่เราเข้ามาวัดวา มาฟังเทศน์หรือจำศีลให้ทาน ก็ปรารถนาคุณความดี ไม่ได้ปรารถนาจะเป็นเป็นเป็นเปรตเป็นผี เราจึงทำอย่างนี้ถ้าเราปรารถนาอย่างนั้น เราก็มาทำกันแบบนี้ไม่ได้ เพราะกลัวจะไปเกิดเป็นมนุษย์อีกกลัวจะไปเป็นเทพบุตรเทพธิดา กลัวกิเลสตัณหาจะตกจะหล่นไป วิ่งไปหาตั้งแต่สิ่งที่ ยั่วยุ จิตใจ ให้ต่ำทรามเท่านั้น คนที่ เป็นแบบนั้น มันก็มีอยู่ในโลกมากดาดดื่นเหตุนั้นพระพุทธเจ้า ที่มาตรัสรู้ในโลกจึงมีมาก แนะสอนสัตว์ ขนสัตว์ เพื่อจะให้ข้ามไปจาก เกิดแก่เจ็บตายก็ได้ตั้งแต่ เพียงเล็กน้อยแต่สัตว์ ที่มันยัง เป็นปะทะปรมะคือมืดอยู่บอดอยู่ บอกให้มันรู้สีแสงอะไรเพราะมันบอดมันก็ไม่เห็น เมื่อไม่เห็นมันก็ เกิดอยู่เรื่อยตายอยู่เรื่อย จน มัน ตามันค่อยดีขึ้นพระพุทธเจ้าองค์อื่นมาตรัสอีกแนะสอนอีกค่อยเบาบางไป เลยผลไปได้ จากความแก่ความตายไปองค์นั้นนิดองค์นี้หน่อยพระพุทธเจ้าจึงไม่ขาดจากโลก คือมาตรัสมาสอนอยู่เรื่อย ผู้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังมี แล้วเรื่องพระพุทธเจ้าสอนนั้น พระองค์ ยังทรง พระชนอยู่ก็ตามปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ก็สอน ให้ละชั่วบำเพ็ญดีทำจิตของตน ให้ผ่องใส นี่เป็นคำสอนส่วนใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าสอน ชั่ว ไม่ได้เกิดขึ้นจากดินฟ้าอากาศ ไม่ได้เกิดขึ้นจาก ต้นไม้ภูเขา เกิดขึ้นจากพวกเราเราท่านท่าน ทำกัน ถ้าเราไม่ทำกรรมชั่ว ความชั่วก็จะไม่เกิดขึ้น แก่ตัวของตัวเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วจึงให้ผลแก่ตนของตน ฉะนั้น การทำ คือกรรมที่เรา ลงมือทำลงไป ถ้าเราไม่ได้พินิจพิจารณาว่ากรรมนี้จะให้ผล ชั่วดีอย่างไร มันก็ทำไปได้ถ้าเราพิจารณา ว่ากรรมนี้เป็นกรรมชั่ว เป็นตัวแสบสำคัญ เมื่อทำไปแล้วจะให้ผลทุกข์ร้อน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง มันจะตามไล่ให้ผลแก่ตัวของตัว ถ้าทราบในจิตในใจได้ชัดอย่างนั้น มันก็ไม่กล้าทำเพราะไม่มีคนอื่นที่จะรับกรรมที่เราทำแล้ว โยนไปให้เขาได้ เราเองจะเป็นคนรับกรรม ชั่วที่เราทำไปนั้นมันจะผลิดอกออกผลแก่ตัวของตัว ชั่ว เราจึงกลัวยิ่งกว่า สิ่ง อื่นที่ควรกลัว เพราะชั่วมันให้ผล แก่ตนของตน เมื่อเราพินิจพิจารณาทราบ มูลความจริง เหตุผลของมันอย่างนั้นเราก็ละได้ ปล่อยได้วางได้ เพราะมันให้ผลแก่ตนของตน เหมือนกันกับยาพิษเคลือบน้ำตาล ถึงมันจะหวานข้างนอกแต่ข้างในมันเป็นพิษ ทราบดีว่า เมื่อเรากลืนกินลงไปนี่เราต้องตายแน่ คนไม่ปรารถนาตาย เขาไม่กิน ถึงข้างนอกมันจะทำท่าทีว่ามีรสหวานก็ตามมัน นี่ใจของพวกเราท่านที่อยาก จะทำกรรมชั่ว ด้วย อำนาจ ราคะตัณหาต่างๆก็ทำนองเดียวกัน เห็นว่าทำไปแล้ว มันเป็นพิษเป็นภัยมันให้ทุกข์ หักห้ามเอาไว้ ไม่ทำชั่ว นี่คือคน รู้เหตุผลพิจารณา ให้เป็นอรรถเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน กรรมที่ชั่วท่านให้ละเว้น เมื่อเห็น ในจิตในใจของตนอย่างนั้นมันก็ปล่อยไปละเว้นไป โดยไม่ต้อง คิดว่าคนอื่นเขาจะเห็น เจ้าหน้าที่เขาจะจับกุม เราเห็นอยู่ในจิตในใจของเราว่าชั่วนี้ มันมีผลจริงๆจังๆคนอื่นเขาไม่เห็น แต่ กรรมชั่วที่ตัวทำ เราเห็น ในจิตในใจของเรา ว่าเราทำชั่ว เราจึงกลัวไม่อยากทำ ถึงคนอื่นไม่เห็น แต่ตัวของตัวก็เห็นอยู่ คนอื่นไม่รู้ตัวก็รู้อยู่ ว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องชั่ว ถ้าเห็น ในจิตในใจชัดเจนอย่างนั้น มันปล่อยได้วางได้ ไม่กล้าสามารถที่จะทำกรรมดีก็ทำนองเดียวกัน ถึงทุกข์ยากลำบาก ไม่อยากทำ แต่เธอว่าทำแล้วจะให้ผลแก่ตนของตนคุ้มค่า ไม่ขาดทุนสูญหายไปที่ไหน เข้าใจชัดเจนอย่างนั้นก็ลงมือทำได้ ถึงจะยากลำบากเท่าไร ก็ลงมือทำ เพื่อผลประโยชน์ ที่ตนต้องการ นี่ พระพุทธเจ้าท่านสอน ให้ละกรรมชั่วบำเพ็ญกรรมดี จะทำจิตของตนให้ผ่องใส ทำอย่างไรจิตของเรามัน ผ่องใสหรือมัน มืดบอดเดี๋ยวนี้ ปกติไม่มองเห็น เพราะเหตุใดเพราะไม่ได้สนใจ ทั้งๆที่ว่าตัวมีจิตมีใจอยู่แต่ไม่รู้ว่าจิตใจของตัวเป็นอย่างไร ไม่เข้าใจ ตัวของตัวเลยแล้วจะให้ใคร มาเข้าใจให้ นอกจากตัวจะเข้าใจเรื่องของตัวเอง ทำเป็นสันทิฏฐิโกคือเห็นเอง มันผ่องใสมันเศร้าหมองเห็นเอง นี่ไม่ได้มองเลย เรื่องจิตใจว่ามันเศร้ามันใส มันดีมันชั่วไม่ได้มอง ต่อเมื่อมันให้ผลเท่านั้น จึงจะทราบเออวันนี้ จิตใจว่าวุ่นขุ่นมัวจิตใจเดือดร้อน นี่มันให้ผล ที่มันให้ผลอย่างนั้น สาเหตุของมันเกิดมาเพราะอะไร ก็ไม่ได้สืบค้นคิด แล้วไม่เข็ดหลาบ ในความชั่วของตัว ที่มันให้ผลเป็นทุกข์ มันจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำจิตทำใจให้สบายให้สงบ ให้สว่างไสว ให้ใสสะอาดไม่เป็น ถ้าหาก เรามองดูจิตดูใจของเรา มันมืดบอดแบบนี้ เพราะเหตุไร มันก็มีทางที่จะ ทำให้มันสว่างไสวได้ นี่เราไม่ได้มองไม่ได้จ้องดูเลย ปล่อยปะอยู่อย่างนั้นแล้วแต่มันจะเป็นอย่างไร มันก็เลยไม่เผา ให้ตัวของเราได้เกิด ได้ตายอยู่เรื่อย รับทุกข์รับโทษอยู่เรื่อย ฉะนั้นการฝึก จิตใจเพื่อความผ่องใสนั้น ท่านจึงให้มีสติ ระลึกรู้ มีปัญญา สอบสืบดู จะกำหนด ลมหายใจ เพื่อจะผูกจิตใจในใคร่คิด ปรุงแต่งต่างๆก็ได้ จะกำหนดบทพุทโธก็ได้ แล้วแต่อัธยาศัย ตั้งใจทำจริงๆจังๆจิตที่คิดปรุงยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนั้น ไม่ใช่ทางสุขทางสบายคนที่มีอารมณ์มากเท่าไรคนนั้นทุกข์มาก คนที่ละ อารมณ์ได้เท่าไรปล่อยอารมณ์ได้เท่าไรคนนั้นสุขคนนั้นสบาย ยิ่งอารมณ์ทุกอย่างมานะก่อกวนจิตใจ มันก็สงบ จิตใจ เมื่อมันสงบมันก็สบาย มันก็ผ่องใสเหมือนกันกับน้ำ ถ้าหากเราอยากจะให้มันสงบ อย่าไปก่อกวนมันยิ่งกวนเท่าไรน้ำมันก็กระเพื่อมเท่านั้น ตะกอนอยู่ในนั้นก็จะฟุ้งขึ้นเรื่อยไป ถ้าเราตั้งเอาไว้ นิ่งๆไม่แตะต้องมัน มันก็สงบ เมื่อมันสงบตะกอนมันก็ จมลงไป น้ำใสอยู่ข้างบนเราก็มองเห็นจะลิ้นเดินมันก็ได้ หากตะกอนมันฟุ้งขึ้นมาจนที่เป็น ตัวของมัน มันก็ไม่น่า ดื่ม เพราะมีแต่ตะกอนมีแต่ ของสกปรก มีจิตใจของเราก็ทำนองเดียวกัน ไม่เคยกำหนดให้มันอยู่ให้มันพัก ให้มันสงบ มีแต่หาความสุขหาความเพลินตามอารมณ์สัญญาต่างๆ ถ้ามีมหรสพ ก็อยากจะไปดูอยากจะไปฟัง การไปดูไปฟังมหรสพต่างๆนั้น มันเป็นอารมณ์สัญญาที่ยั่วยุกิเลสตัณหา ให้เกิดมากขึ้น ถ้าเราอยู่ธรรมดา ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยิน มันก็ไม่มีอารมณ์มากเท่าไร ยิ่งเรามากำหนดใจของเราใส่ ลมหายใจก็ดีใส่บทพุทโธก็ดี อารมณ์อื่นหมื่นแสนจะเกิดขึ้นไม่ต้องยุ่งเกี่ยว เพราะอารมณ์ส่วนนี้เราเคยยุ่งเกี่ยวมาก่อนแล้ว ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรให้มีแต่จิตใจ ห่อเหี่ยวเศร้าหมอง เราคิดได้อย่างนั้น ตั้งใจกำหนด อยู่ในบทบริกรรมของตัวหรือลมหายใจของตัว เมื่อใดจิตไม่สงบ เราจะไม่ปล่อยปละละเลย การกำหนดของเรา ตั้งใจมั่นอย่างนั้น หรือมันไม่สงบให้ ถึงเวลา นานมาพอสมควร มันอยากจะพักผ่อนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิว เราก็พักผ่อนได้ ระยะที่เราทำอยู่นั้นจิตไม่ได้ ออก แวบออกไปสู่อารมณ์อันใหม่ เราก็มีความ สุขพอสมควร เพราะจิตไม่ได้ท่องเที่ยว จิตอยู่กับอารมณ์ของกรรมฐาน ถ้ามันสงบรวมให้ ก็ไม่ต้องบอกว่าความสุข ความสบายจะขนาดไหนคนที่เคยฝึกใจก็ทราบเรื่องเหล่านี้ นี่คือการ ทำจิตของตนให้ผ่องใส ต้องอาศัยสติอาศัยปัญญาบังคับบัญชาจิตใจไม่อย่างนั้นจะไม่เป็นไป ตลอดวันตาย มีอุบายที่จะ ฝึกอบรมจิตของตัวผู้ที่ อยากจะทำจิตของตัวให้ผ่องใส ทำใจให้บริสุทธิ์ต้องทำอย่างนี้ ผู้ที่ ชอบการเกิดอีกตายอีก แต่มุ่งดีหวังดีในภพชาติ ก็รีบเร่งกระทำบำเพ็ญส่วนบุญส่วนกุศลเอาไป แต่ไปตายใจนอนใจว่าใครอื่นก็จะทำให้ นี่คือกำไรของชีวิตที่เกิดมา หากไม่ตั้งหน้าตั้งตาทำอะไร วันคืนเดือนปีก็ล่วงไปล่วงไปอยู่อย่างนี้ ความตายก็ไล่มาทุกทีทุกทีผลที่สุด ถึงวันถึงเวลาเข้า เราจะห่วงจะหวง สมบัติพัสถาน บ้านช่องเข้าของขนาดไหน มันก็ไม่ฟังเสียงนะลูกยังเล็กยังแดงอยู่ไม่มีใครที่จะดูแลรักษา อยากจะให้ฉันตายเถอะ แก่ตัวไม่ได้ถึงการตายมาตายฉันยังไม่ได้ทำบุญทุนทานอะไรนะฉันฉันตายไปจะไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง มันก็ห้ามไม่ได้อยู่เหมือนกันถึงวันมันจะตายมันก็ตายเท่านั้น มันเป็นกันอยู่อย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้ความดีส่วนใดที่ควรจะทำบำเพ็ญได้ ในระยะความตายยังไม่มาถึงจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ที่สนใจในความดีจะสะสมให้เกิดให้มี ในกายในวาจาในใจของตนไม่อย่างนั้นก็จะเป็นคนโมฆะ เกิดมาหาสาระอะไรไม่ได้ตายไป ความทุกข์ไม่ แผดเผา มันก็จะเกิดขึ้นแก่เราผู้ที่ไม่ ได้ทำคุณงามความดีอะไร เพราะไม่มีสมบัติมันก็จนเท่านั้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่จึงมีกรรมสิทธิ์ที่จะทำคุณงามความดีเอาได้ เมื่อเราทราบอย่างนั้น จงพากันพยายาม จะทำบำเพ็ญ เห็นว่าสิ่งใดที่จะเป็น บุญเป็นกุศลเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนของตนก็ดีแก่คนอื่น แก่สังคมก็ดีรีบกระทำบำเพ็ญ อย่าไปตายใจนอนใจ ใครที่ <coughs> ที่นี้ที่เจนาอย่างนี้ รีบประกอบคุณงามความดีของตัวถึงวันตายมา ก็จะมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เพราะไม่กลัวภัยคือความตาย ตายไปแล้วพบหน้าชาติหน้า กรรมดีที่เราสะสมเอาไว้ จะส่งผลให้ ไม่มีการเสียใจ เพราะความดีที่เราสร้างเอาไว้ มันมีติดใจของเราอยู่ นี่เป็นความดีใจความเต็มใจความสุขใจ เพราะความดีที่ตัวสร้างเอาไว้ ถ้าไม่มีอะไร มันก็ทุกข์ใจร้อนใจ มันแก้ตัวไม่ได้ความตาย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือเป็นเฒ่าเป็นแก่แก้ตัวไม่ได้ เมื่อยังไม่ตายจึง ควรสะสมคุณงามความดีเอาไว้เพราะทุกคนจะไปสู่จุดหมายปลายทางคือความตายเดียวกัน เรานั่งพูดกันอยู่นี้ อีกไม่กี่ปี ในคนใดก็คนหนึ่งจะจากไป หรือไม่ถึง ปี ยังไม่หมดปีจะหนีจากกันไปก็เป็นได้ เพราะความตายไม่มีเครื่องหมาย ว่าคนนั้นจะตายหนุ่มตายแก่คนนั้นจะตายวันนั้นวันนี้ ไม่มีใครที่จะทราบความตายของตัว เมื่อเป็นเช่นนั้นจึงไม่ควรตายใจนอนใจ รีบกระทำบำเพ็ญเอาเสีย ไม่มีอะไรก็ตั้งใจ นั่งภาวนาบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาโดยดอกไม้ธูปเทียนเคยบูชามาแล้ว วันนี้เราจะเอา กายเอาใจอันนี้บูชาพระรัตนตรัย ต่างดอกไม้ธูปเทียน ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็เป็นบุญเป็นกุศล ดูหนังฟังเพลงตลอดคืนตลอดวันได้เล่นการพนัน ไม่กินเลย นอนได้ เพราะใจมันติดใจมันชอบ แล้วมานั่งภาวนาหาความดีใจมันไม่เอาถ่านให้มีแต่วิ่งไป อยู่ในวัดก็อยู่ตั้งแต่กายใจมันวุ่น เกี่ยวข้อง กับการกับงานกับพี่กับน้องกับเข้ากับของ ไม่รักษาใจของตัว เราจะหาความสุขความสงบมาจากที่ไหน เราต้อง รักษาใจของตัว ชั่วมันมีอยู่ในใจก็รีบกำจัด ปัดเป่ามันออกไปดีอะไร ที่มันมีแล้วก็รักษาไว้ดีใหม่ยังไม่มีก็ทำบำเพ็ญให้มันมีขึ้น นี่คือคน ที่สนใจรักษาตนของตน ถ้าไม่สนใจไม่ประพฤติปฏิบัติ แล้วอยากจะให้จิตใจมันผ่องใสอยากจะให้จิตใจมันบริสุทธิ์นั้น มันเป็นไปไม่ได้เหมือนกันกับเราไม่ รับทานอะไรและอยากอิ่ม เราไม่เดินไปก็อยากถึง เราไม่ทำก็อยากสำเร็จ มันไม่ ปราศจากเหตุผลมันเป็นไปไม่ได้ แต่นั้นทุกท่าน จงพากันพินิจพิจารณาสะสม คุณงามความดีละชั่ว แต่ทำจิตใจของตัว ที่เศร้าหมอง มืดบอดต่างๆให้ผ่องใส เมื่อต่างท่านต่างคน จะทำบำเพ็ญตนอย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ความสุขความเจริญที่เราปรารถนา ก็จะเกิดมีมาแก่ตัวของตัวการอธิบายธรรมะเห็นว่าพอสมควรเสียเวลาก็ยุติเพียงแค่นี้เอวังพอสมควรเสียเวลาก็ยุติเพียงแค่นี้เอวังพอสมควรเสียเวลาก็ยุติเพียงแค่นี้เอวังพอสมควรเสียเวลาก็ยุติ